大家好สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมา present ป้ายค่ะ และป้ายกลุ่มของพวกเรานะคะ นั่นก็คือป้ายดังต่อไปนี้เลยค่ะ ด้านบนนี่คือป้ายโฆษณาของพวกเรานะคะ เนื่องจากป้ายโฆษณาของพวกเราเป็นตัวจีนเต็ม ดังนั้นนะคะ พวกเราได้ทำการแปลเป็นตัวจีนย่อให้เพื่อนๆแล้วค่ะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าป้าย present งานของพวกเราหมายความว่าอะไร ไปดูหน้าสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วความหมายป้ายของกลุ่มพวกเรานะคะ จะพูดถึงเกี่ยวกับบริษัทบริษัทหนึ่งค่ะ นั่นก็คือบริษัทเชียงใหม่สกายทราเวลจำกัดนะคะ ได้ทำการร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านค่ะ ที่ได้ร่วมกันคิดค้นไอเดียนะคะ การวาดจิตรกรรมฝาผนังค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการแขวนโคมลอย หรือสะพานข้ามลำธารนะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ดึงดูดนะคะ เข้ามาเที่ยวแบบไม่ขาดสายเลยค่ะ ส่วนงบประมาณทั้งหมดนะคะ จะสนับสนุนโดยบริษัทเชียงใหม่สกายทราเวลจำกัดพร้อมครอบครัวค่ะ นั่นก็คือนายวรพจน์ ฉัตรกาญจนะนะคะ ซึ่งเป็นประธานบริษัทเชียงใหม่สกายทราเวลจำกัดค่ะ เป็นชาวบ้านยางโดยกำเนิดค่ะ
好的，那在这个广告牌中，我们这一组选出了九个生词。那第一个生词呢，就是家乡，家乡นะคะ ซึ่งแปลว่าบ้านเกิดนั่นเองค่ะ那么再来第二个生词呢，就是繁荣，繁荣นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าความเจริญรุ่งเรืองค่ะ再来第三个呢，就是打拼打拼นะคะ ซึ่งจะมีความหมายว่า สู้ดิ้นรนค่ะ ต่อมานะคะ ตัวที่สี่นะคะ尊老爱幼นะคะ ซึ่งคำคำนี้เนี่ยเป็นสำนวนของจีนด้วยนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเคารพอาวุโสและรักและเมตตาเด็กค่ะ ต่อมานะคะคำที่ห้านะคะ青年社นะคะ ซึ่งจะมีความหมายว่ากลุ่มหนุ่มสาวนะคะ ก็คือกลุ่มหนุ่มสาวนะคะ หรือว่าวัยรุ่นที่ออกไปร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมนั่นเองค่ะ再来呢就是九十三师万养村นะคะ ซึ่งคำคำนี้นะคะจะหมายความว่าทหารจีนกองพลที่ เก้าสิบสาม นะคะ ซึ่งทหารจีนกองพลที่ เก้าสิบสาม เนี่ยเป็นการอพยพจากประเทศจีนนะคะ เข้ามาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ再来第七个呢就是磨难นะคะ磨难ซึ่งมีความหมายว่าความยากลำบากนั่นเองค่ะ ต่อมาคือคำว่าเฟิ่งเชี่ยนนะคะเฟิ่งเชี่ยนมีความหมายว่าอุทิศตนหรือว่าเสียสละนั่นเองค่ะคำสุดท้ายนะคะคำนี้เรามักจะเห็นกันเป็นบ่อยๆนะคะ ซึ่งคำนี้คือคำว่าจิ้นลี่นะคะจิ้นลี่นะคะมีความหมายว่าพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะครับ จะเป็นความเหมาะสมของไวยากรณ์จีน ความเหมาะสมของไวยากรณ์จีน หนึ่ง การแบ่งวรรคตอน ข้อความต้นฉบับใช้เครื่องหมายวรรคตอนเช่น โต้ฮ่าวและตุ้นฮ่าวค่อนข้างต่อเนื่องกันมาก ทำให้อ่านอาจรู้สึกว่ามีประโยคที่ยาวเกินไป ควรแบ่งวรรคตอนให้เหมาะสมขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ควรเปลี่ยนเป็น 脚踏实地为万养村的繁荣做出卓越贡献 นะครับ ให้เพิ่มเครื่องหมายโต้ฮ่าวระหว่าง 脚踏实地 นะครับ กับ 为万养村的繁荣 นะครับ ให้เพิ่มเครื่องหมายโต้ฮ่าวในจุดนี้นะครับ สำหรับความเหมาะสมของไวยากรณ์จีนข้อที่สองนะครับ การเลือกใช้คำให้กระชับขึ้นนะครับ ข้อความมีบางส่วนนะครับที่สามารถลดคำฟุ่มเฟือยได้ลดลงนะครับ เพื่อให้กระชับยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น ประโยคตัวอย่างนะครับ ควรเปลี่ยนเป็น事业有成后他不忘乡亲礼贤下士尊老爱幼扶危济困 นะครับ ให้เราตัดออกนะครับ เพราะว่า事业成有成เพียงพอแล้วนะครับ และคำว่า扶贫济弱นะครับ เปลี่ยนเป็น扶危济困 เพราะว่าซึ่งเป็นสำนวนที่สามารถพบเห็นได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปการเชื่อมโยงประโยคให้ลื่นไหลขึ้นนะครับ ควรที่จะตัดเตอออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้โครงสร้างในการอ่านอ่านง่ายขึ้นครับ สำหรับความเหมาะสมของไวยากรณ์จีนนะครับ สรุปได้ว่าเป็นการปรับปรุงการใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้เหมาะสม ลดคำฟุ่มเฟือยให้กระชับขึ้น และเชื่อมโยงประโยคให้ลื่นไหลขึ้นครับ ถ้าเราเปลี่ยนเวอร์ชันที่เราแก้ไขแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือจะอ่านง่ายขึ้น ด้วยการจัดโครงสร้างที่กระชับนะครับ ไวยากรณ์เป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ลดคำฟุ่มเฟือยและของประโยค สามารถแบ่งได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงความถูกต้องนะคะในการใช้ภาษานะคะ ต่อมานะคะจุดที่สามารถปรับปรุงได้นะคะก็คือจิ๋วชื่อซานชื่อว่านหยางชุนนะคะ โดยคำว่าจิ๋วชื่อซานชื่อนะคะอาจอาจจะทำให้ผู้อ่านนะคะเกิดความสับสนไม่แน่ใจนะคะว่าหมายถึงหน่วยงานทหารหรือเขตปกครองหรือชื่อพิเศษของชุมชนนะคะ โดยที่เราสามารถนะคะเขียนให้ชัดขึ้นได้ ถ้าหากเคยเป็นพื้นที่ของกองทหารนะคะ ก็คือไทกัวจิ๋วชื่อซานชื่อว่านหยางชุนค่ะ ต่อมาในจุดที่สองนะคะก็คือ经历了成人难以想象的磨难终事业有成นะคะ วลี วลีนี้นะคะ มันแสดงถึงความ ลำบากที่คนทั่วไปคาดไม่ถึงนะคะ ซึ่งมันแปลดูอาจจะดู เกินจริงเกินไปค่ะ โดยที่เราสามารถนะคะ เปลี่ยนเป็น经历了诸多艰难困苦最终事业有成นะคะ ซึ่งแปลว่า ผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมามากมาย จนประสบความสำเร็จในธุรกิจค่ะ อันที่สามนะคะก็คือ他富贵不忘乡亲礼贤下士尊老爱幼扶贫济弱นะคะ แม้ว่าวลีเหล่านี้นะคะจะมีความหมายที่ดีนะคะ แต่ว่าการที่ใช้วลีสี่อันติดกันต่อเนื่องนะคะ มันอาจจะทำให้ดู แข็งเกินไปในประโยคนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับให้มัน smooth ขึ้นได้นะคะ โดยการที่เราจะปรับเป็นว่า他虽事业有成仍心系乡亲关怀弱势群体尊老爱幼积极回馈社会นะคะ ซึ่งมีความหมายว่า แม้จะประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่ยังมีความห่วงใยบ้านเกิดนะคะ เอาใจใส่ต่อผู้ด้อยโอกาส และให้ความเคารพผู้สูงอายุ และเอื้อเฟื้อเยาวชน และก็ตอบแทนสังคมอย่างขันแข็งค่ะ
ครับ เรามาดูถึงความเหมาะสมของป้ายนี้กันนะครับ ข้อความภาษาจีนเนี่ยมีลักษณะเป็นคำชื่นชมบุคคล หรือกล่าวถึงประวัติส่วนตัวมากเกินไปครับ ซึ่งดูไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาส่วนอื่นของป้าย ที่พูดถึงโครงการพัฒนาชุมชนและศิลปะสตรีทอาร์ต ลักษณะการเขียนดูเหมือนเป็นข้อความส่วนบุคคลมากกว่าการประชาสัมพันธ์องค์กรหรือโครงการในบริบทนี้นะครับ การใช้วลีหรือการเน้นย้ำคำ มีน้ำเสียงที่โอ่อ่ามากเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับบริบทของป้ายที่ควรจะเป็นข้อมูลที่กระชับและตรงประเด็นครับ ส่วนในเรื่องเนื้อหาภาษาจีนไม่มีการอ้างอิงถึงโครงการหรือวัตถุประสงค์เดียวกันกับภาษาไทย ทำให้ผู้ที่อ่านภาษาจีนอาจจะเข้าใจผิดว่าป้ายนี้เป็นการประชาสัมพันธ์บุคคลมากกว่าโครงการ สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือเนื้อหาภาษาจีน ปรับปรุงให้ตรงกับเนื้อหาในภาษาไทย โดยให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับโครงการพัฒนาชุมชน การส่งเสริมศิลปะ หรือการทำงานร่วมกันขององค์กรและชุมชน โดยใช้ภาษาที่เป็นทางการและกระชับมากกว่านี้